กัน ลาทั้งหมอปีผู้มาเห็นได้เด้อโอ้ยหมอแค้นผู้มาเป่า ลาทั้งต้นดอกไม้ขันพร้อมพำถามเพียงเสียงตะเกียงกันนุ่งไฟขาวจ้าหลานศิลาเมื่อห้องสถานต้องบนอยู่ ถ้าว่าเมื่อหอดบ้านเสียงปีอย่านำเมื่อกลมเขนได้เด้อโอ้ยเสียงแคนอย่านำเมื่อกลมก้อย หาเดี๋ยวนี้เมื่อหอดบ้านเอื้อนซ่านถ้าเจ้าอยู่สาธุเด้อว่าสร้างทั้งหลายเอ้ยโซกพากันใดนอเมื่อลุน บุญพากันได้เมื่อนาลาซี่คอยหุงอัญญาโอ้ยเมื่อหอเลวบ่อยตีกวันน้อยบ่ดีซีกวันเพลงบ่หู อัญญาโอ้ยเจ้าได้ก็คือกันนะแล้วสาธุเด้อมานอนนำเจ้าขึ้นเดี่ยวโบลาอัญญาโอ้ยมือนี่แล้วเจ้ากับคอย ท่านสิได้เหม็นห่างกันแล้วเด้โอ้ยหัวสร้างทั้งหลายโอ้ยห้าว่าได้กินศีลที่ผากมาน้ำตาได้โด ห้าพอได้กินป่าสิผากมาน้ำแห้งได้กินสิ่งกระเด้งสิเกวงมาตามลม ห้าว่าพาดองความอย่าลืมความคอยเอินสา โอ้ยห้าละเป็นยังยังยาสุลืมพี่น้องทั้งมันได้สั่งความเออ เอยดี แล้วนะแล้วได้เอานี่ไปค้าเมืองลุ่มบ่ได้เมื่อได้ไปประทายบ่ได้เมื่อเป่าไข่หลวงเมื่อตอนเจ้าไข่เข้าเมื่อตอนผู้บ่มา ถ้าว่าเมื่อหัวแล้วของเก็บอย่าพากันเอาเมื่อนำได้เด้อหัวสร้างทั้งหลายโอ้ยของคลำอย่าสวาวเมื่อตอนหัวโดนบนเฮาอยู่พากันเมื่อแต่นางอัญญาบ่าวอัญญาลอยซอยไทยเจ้าให้อยู่ดี พร้อมกันเมืองนู่เลิกจากหัวหาย มนเอ๋ยพร้อมกันยกขึ้นใส่เกาพร้อมกันเท่าขึ้นใส่หัวเมืองดูเมื่อทางหลังบอยโกดกี่มาเมื่อทางหน้าบอยโกดกี่มาเลิกจากหัวพร้อมกันยาเลิกจากบาพร้อมกันเสา เลิกจากข้างสว่างขิ้งอ่ำลำเลิกจากข้างสว่างเนื้อให้สร้างเบาเศร้าสร้างเป็นบทจดสร้างเป็นถัน ท่านเดี๋ยวนี้เศร้าปีเศร้าหัวเมนเศร้าแคนเศร้าหัวมลอดถอดทิ้งไว้เศร้าสร้างบ่มีสายโอ้ยโอ้ยดี แล้วพวกบัวดิ
หน้าคนนั้นเนาะเฮ้ย